สวัสดีจ้า อีใบรำลาเด้อจ้ะ มื้อนี้ครูบ้านใบรำเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดขาแกะเอามาสู่ข่อยเด้อ ข่อยอยู่บ้านนี่แหละ ตุรกีเขาสิเป็นเทศกาลครูบานบายรำเนาะค่ะ พากันฆ่าแกะ มื้อนี้เป็นวันโฮม <laughs> บ่แม่นวันโฮมหรอก เขาเรียกว่าวันกินครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ กินแล้วยามมื้อแลงเขาก็สิเบิดมื้อเขาสิกินฉลองกันอยู่กันครอบครัว ตุรกีบ่มีปีใหม่จ้ะ บ่มีปีใหม่ บ่มีคริสต์มาส บ่มีอิหยังหลายๆ อย่าง แต่ว่าเขาก็สิมีแค่แบบเหมือนเทศกาลบายรำ เหมือนเทศกาลศีลอด เป็นเหมือนการเฉลิมฉลอง เป็นเหมือนปีใหม่ของเขานั่นแหละจ้ะเนาะ ปีใหม่เริ่มใหม่ สิ่งใหม่ๆ เขาจะเฮ็ดมีการถวายเจ้า ฆ่าแกะถวายเพื่อสิ่งใหม่ๆ ก็จะมีความคิดของเขา ของการลัทธิของแต่ละลัทธิของศาสนา แต่ก็บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าทุกศาสนาก็สอนให้คนมีหลักเที่ยงธรรมที่ถูกต้องเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้แหละ เขาฆ่าแกะ ข้อยก็มาหั่นไก่ค่ะ ข้อยสิเฮ็ดแหนมกินเนาะ ข้อยสิเฮ็ดแหนมกินผู้เดียว อู้อู้อีอีของข้อยนี่แหละเนาะ <laughs> ข้อยกินแกะ ข้อยกินไก่แล้วกัน <laughs> ข้อยสิเฮ็ดแหนม ข้อยสิเฮ็ดแหนมว่าจะกินผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปนำเว้าไปนำเนาะจ้ะเนาะ มีเรื่องเล่าค่อยๆ เล่า มีเรื่องเหลาค่อยๆ เล่า <laughs> มาฟังข่อย ข่อยสิเล่าเรื่องอิหยังเนาะจ้ะเนาะ ข่อยบ่เว้าเล่าเรื่องผู้อื่นดอก ข่อยก็เล่าเรื่องของเจ้าของนั่นแหละ เรื่องของข่อยบ่อึดบ่อยากเนาะ ข่อยสิเล่าเรื่องมรสุมชีวิต ทุกๆ คนสิต้องเจอในช่วงหนึ่งของชีวิต ในช่วงหนึ่งของการดำเนินชีวิต หรือว่าในช่วงหนึ่งของเป็นคนที่เกิดเป็นคนมา หรือท่านที่สัมผัสมาที่อยู่มา ท่านสิต้องเจอมรสุมชีวิตทุกๆ คนเนาะจ้ะนะ อาจจะเป็นมรสุมชีวิตที่แตกต่างกัน ที่บ่เหมือนกัน ที่จะ เขาเรียกว่าอิหยังก็ เป็นช่วงเวลาที่บ่แม่นเวลาเดียวกัน อายุไม่ เวลาที่สิมา หรือว่าอายุไม่เท่ากัน หรือทุกสิ่งทุกอย่างจะบ่เหมือนกัน แต่ละคนแต่ละลักษณ์แต่ละโชคก็จะแตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็สิมาเว้าเรื่องทำนองที่ว่ามรสุมชีวิตที่เกิดขึ้นกับชีวิตคู่ มรสุมชีวิตที่เกิดขึ้นกับชีวิตคู่ ถ้าเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าเกิดท่านทนได้ ถ้าเกิดท่านทนได้แล้วฝ่ามันได้ ท่านก็จะผ่านมรสุม ท่านก็จะผ่านไปโดยที่บ่มีปัญหาหยังกับชีวิตเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอย่าลืมว่าอาจจะเป็น 2 ปี 3 ปี 4 ปี มันก็สิมาหาเจ้าอีกครั้งหนึ่ง บางท่านบางคู่ทนบ่ได้ก็ถึงกับเลิกก็มีเนาะจ้ะเนาะ เขาเรียกว่ามรสุมชีวิต มรสุมปัญหาชีวิต หรือว่าอิหยังก็ซ่างที่มันรุมเร้า บางคนก็เขาเรียกว่าเหมือนเบญจเพส ช่วงนั้นเบญจเพส โอ้ย ข่อยทุกสิ่งทุกอย่างข่อยเบิด ข่อยเฟล ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ เขาเรียกว่ามรสุมชีวิตเหมือนกัน บ่จำเป็นต้องเกิดว่าเป็นชีวิตคู่ ชีวิตซิงเกิลก็เป็นเหมือนกันเนาะจ้ะเนาะ บางคนบ่มีคู่ก็อยากได้คู่เด้พี่น้อง โอ้ย ก็สรรหาแชทผู้บ่าว สรรหาเด้ บัดนี้บางคนมีคู่ก็โอ้ย กูเมื่อยแล้ว กูปวดหัวปวดกระบาล กูอยากเลิก กูอยากแยก กูอยากผู้เดียวผู้เดียว อยู่ผู้เดียว กูอยากไปสันโดษ กูอยากไปบวชชี ก็ว่ากันไปเนาะ เขาเรียกมรสุมชีวิตแตกต่าง แตกต่างเวลาที่เกิด แตกต่างในการที่เป็น แตกต่างเบิดทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ สิมาเหมือนกันเบิดเลยก็บ่ได้ การแก้ปัญหามรสุมชีวิตของแต่ละคนแต่ละคู่ก็บ่เหมือนกันเนาะจ้ะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดสิเจอแบบใด ก็ยายแนนก็ขอให้ท่านผ่านมันไปให้ได้ ใช้ความอดทน ใช้ความนิ่ง ใช้ความอดทน ใช้ความนิ่ง ใช้ความบ่ต่อปากบ่ต่อคำ ถ้าเป็นมรสุมชีวิตคู่เนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ต่อปากบ่ต่อคำ โกรธกันคนละครั้ง โมโหกัน พูดกันคนละที มันก็สิเฮ็ดให้มีเวลาฟังกัน ให้มีเวลาฟังกันอธิบาย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็มาเข้าเรื่องของยายแนน ยายแนนสิเว้าเรื่องของยายแนน มรสุมชีวิตของยายแนนน่ะ มันหลาย มรสุมยายแนนหลายตั้งแต่คบกันจนว่ามีลูกจนว่ามีเต้าเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นมรสุมชีวิตค่อนข้างที่เหมือนเดิม ที่ค่อนข้างที่จะจำเจ ที่การ เขาเรียกหยังก็การแก้ปัญหามรสุมชีวิตของแนนก็เป็นยายแนนเนี่ย ยายแนนก็ใช้ปัญหาแบบคล้ายๆกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ยายแนนก็คิดว่าเหมือนมันจะจบแล้วนะ มรสุมชีวิตของยายแนนน่ะ มันคงจะจบแล้วแหละ แต่ว่าบ่น่าเชื่อว่ามันก็จะมาเกิดขึ้นมาอีกเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะมาเกิดในช่วงที่เฮา วัยของเฮาที่ทำนองที่ว่าไม่ใช่วัยที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกัน เฮาเฒ่าแล้ว เฮามีอายุแล้ว เฮาบ่แม่นวัยรุ่นที่จะมาทะเลาะ ยิ่งทะเลาะยิ่งรัก กระชับสัมพันธไมตรี บ่แม่นเด้อจ้า เฒ่าแล้วมันบ่แม่นสัมผัสกัน กระชับสัมพันธไมตรีเด้อจ้า เจ้าสิเป็นประสาท แม่นบ่ หนุ่มๆสาวๆทะเลาะกัน ทะเลาะไปบ่ ทะเลาะมาพากันเข้ามุ้ง ลูกหลายลูกดก แม่นบ่ ถ้าเฒ่าแล้วมันบ่แม่นเด้อพี่น้อง ทะเลาะไปทะเลาะมาหัวหงอกเด้อบัดนี้ ประสาทสิกินแม่นบ่จ้ะเนาะ มันบ่แม่นชีวิตวัยรุ่น พอที่เจ้าสิมาทะเลาะกันกระชับสัมพันธ์ บัดนี้เวลาที่เฮาเฒ่าแล้ว เฮาจะมาแยกแยะ เฮาจะมาคิดว่า มันบ่มีหยังสิต้องห่วง มันบ่มีหยังที่สิต้องมาให้เฮาคิด มันบ่มีหยังสิต้องให้เฮามาคอยเป็นห่วงเป็นภาระ มันเฮ็ดให้เฮาค่อนข้างที่จะเบื่อเนาะจ้ะเนาะ เข้าเรื่องโลดพี่น้อง สิมาเสสาไว้มาเว้าไปเรื่องของข่อยเด้อ ข่อยบ่ได้ไปเว้าผู้ใดเด้นี่ ข่อยบ่มักเว้าเรื่องผู้อื่น มักเว้าเรื่องเจ้าของนี่ล่ะ มาฟังเอาโลด แล้วก็ไปตีบวกลบคูณหารกับคู่ของเจ้าเอาแล้วกัน <laughs> อย่าสิมาหาว่าข่อยไปนินทาผู้อื่น <laughs> มื้อนี้หั่นไก่นินทาผัวเจ้าของ โอ้ยเนี่ย บ่เด้พี่น้อง ข่อยบ่ทันได้เว้า ข่อยบ่ได้นินทาเขา <laughs> ข่อยเว้าค่อยๆ โอ้ยเว้าซ้ำนี่บางคนเขาก็บ่มักเด้พี่น้อง หัวล้อหลายเขาก็บ่มักเขาก็ว่าโอ้ยอิจฉามีความสุขเขาก็บ่มักเด้พี่น้องซีเรียสหลายเขาก็บ่มักเขาก็กดโปตีลังกาโอ้ยเจ้าสิบ่มักอีหยัง เจ้าสิเข้ามาเบิ่งข่อยเนี่ยเจ้าสิมาเบิ่งซื่อๆได้จะมากด Subscribe ข่อยนำเด้กด Subscribe บ่พอเจ้าต้องเบิ่งโฆษณาให้ข่อยเด้กระเทินบ่มักแล้วเจ้าก็ต้องเข้ามาเบิ่งข่อยให้มันคุ้มให้มันค่าเด้อเจ้าสิมาเบิ่งซุ่มสี่ซุ่มห้ากดโปตีลังกาให้ข่อยเด้อ ไอไม่ออนซอนเธอนะฉันไม่ออนซอนเธอนะ อย่านะใช่ไหม ข่อยสิหั่นมือจ้ะก่อน ยายแนนอยู่กับผัวยายแนนค่อนข้างนานเนาะจ้ะเนาะยายแนนก็บ่คิดว่ามันจะมีปัญหา หลายๆอย่างที่ยายแนนเคยเจอมรสุมชีวิตหลายๆอย่างในช่วงที่คบกันในช่วงที่บ่ทันได้มีลูกในช่วงที่ลูกกำลังเจริญเติบโตในช่วงที่กำลังลูกกำลังเล็กหรือว่าจะในช่วงใดก็ตามยายแนนกับมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักมันเป็นมรสุมชีวิตค่อนข้างที่จะหนักเป็นพายุค่อนข้างแรงที่มาโหมกระหน่ำยายแนนแล้วยายแนนน่ะผ่านมันมาได้เบิดแล้วยายแนนคิดว่ามันเป็นเรื่องน้อยๆแต่บ่น่าเชื่อว่าอายุถึงป่านนี้มันจะต้องมีมรสุมชีวิตเข้ามาอีกเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ยายแนนสิเว้าให้ฟังว่ามรสุมชีวิตของยายแนนเนี่ย มันเป็นแบบใดในช่วงวัยนี้ในช่วงที่เฮาอยู่กันมาขนาดนี้ใช้เวลาอยู่นำกันขนาดมีลูกเต้าก็มีนำกันแล้วมันยังมีเหรอมรสุมบางท่านก็อยากจะรู้แม่นบ่จ้ะเนาะบางท่านก็ว่าโอ๊ย ยายแนนป่านนี้ยังมีเหรอเหมือนครูเจ้ามีความรักมีความสุขชีวิตดีดามันยังมีอยู่บ่ยังมีอยู่บ่มรสุมชีวิตมาฟังเบิ่งค่ะแล้วก็ฟังเบิ่งข่อยก็บ่ได้อันฟังก่อนเด้อข่อยเว้านี่ข่อยบ่ได้มาอวดว่าโอ๊ย มาอวดผัวรักผัวหลงหรือว่ามาอวดเจ้าของบ่แม่นให้เจ้าฟังเป็นแง่คิดให้เจ้าฟังเป็นแนวทางให้เจ้าฟังว่าวันหนึ่งถ้าเกิดคุณเจออย่างฉันคุณจะทำยังไงเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนอยู่กันมานานอยู่ไปอยู่มาอยู่เฒ่าบัดนี้ยายแนนอยู่เริ่มมาเฮ็ดคลิปมาเฮ็ดนั่นการเฮ็ดคลิปยายแนนต้องบอกก่อนว่าการที่ยายแนนจะเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปยายแนนต้องมีการแต่งโตยายแนนต้องมีการพัฒนายายแนนต้องมีการคุยจีจ๋ายิ้มแย้มแจ่มใสทักทาย FC ด้วยรอยยิ้มทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาด้วยอัธยาศัยที่ดีนั่นคือ friendly ของเราแม่นบ่ล่ะการคุยของข่อยก็คุยคนนั้นคุยในผัวถามว่าคุยอ๋อคุยกับ FC ค่ะข่อยบอกเล่าตรงๆบ่ว่าแต่ผู้ใดโทรมาบ่ว่าแต่ผู้ใดส่งข้อความมาบ่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายก็ซ่างข่อยเปิดเผยเบิดข่อยบอกแฟนข่อยเบิดข่อยบ่มีปิดบังเนาะ บัดนี้ นึกว่ามันจะบ่มีปัญหาและแล้วปัญหามันก็เกิดเพราะว่า <laughs> เขาเรียกวัวสันหลังหวะ วัวสันหลังหวะ บ่เรียกยังเป็นเรื่องสิ่งที่เจ้าของเคยเฮ็ดไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนาะจ้ะเนาะแฟนข่อยอาจจะเคยเฮ็ดกับข่อยไว้หลายถ้าเกิดผู้ใดที่เคยติดตามคลิปยายแนนเจ้าก็สิบ่ฮู้ว่าแฟนข่อยเฮ็ดหยังกับข่อยไว้แน่บัดนี้พอตฮอดมื้อนี้แฟนข่อยกลับเป็นฝ่ายที่จะต้องมาระแวงข่อยว่า กลัวเขานอกใจกลัวเขาเปลี่ยนไปกลัวเขามีใหม่ กลัวเขาแอบคุยกับใครกลัวเขาไปคบกับใคร ผัวข่อยต้องเป็นมาไฟระแวง เป็นฝ่ายระแวงข่อย ข่อยบอกผัวข่อยเสมอว่า ให้เจ้าไปประกาศใส่หอกระจายข่าวในเมืองที่ข่อยอยู่ หรือประกาศใส่ลงหนังสือพิมพ์เลยว่า ใส่รูปข่อยลงไปเลยว่า ผู้ใดเคยฟันข่อยแหน่ ผู้ใดเคยได้ข่อยแหน่ ให้มาบอกข่อยโลด ข่อยบอกผัวข่อยเลย เพราะว่าข่อยสะอาดพอ ข่อยบอกผัวข่อย ข่อยสิบ่เฮ็ด บ่เหมือนเธอที่เธอเฮ็ด บัดนี้ช่วงที่เฮาคุยกัน บ่แม่นข่อยบ่ได้ทะเลาะกัน หมู่ข่อยจะคุยกันมีเหตุผล หมู่ข่อยจะใช้คำพูดที่คุยกัน คุยกันในช่วงที่เราไม่โมโห คุยกันในช่วงที่เราไม่เมา เฮาต้องคุยตรงสติสัมปชัญญะที่ดีมาก เฮาจะต้องบ่ใช้อารมณ์เนาะจ้ะ เฮาจะคุยกัน และแล้ววันหนึ่งที่ยายแนนคุย ยายแนนก็เลยบอกว่าให้ไปประกาศหอกระจายข่าวเลย หรือว่าลงหนังสือพิมพ์ เอารูปฉันไปลงก็ได้ว่า ผู้ใดมันเคยได้ฟันข่อยแหน่ ผู้ใดมันได้มาเอาข่อยแหน่ ให้มันมาลง ให้มันมาหา ข่อยสิบอกเลยว่าไปเอาหม่องใด หม่องใดจั่งใด เพราะว่าข่อยสะอาดพอ ข่อยบริสุทธิ์ใจพอ ถึงข่อยสิอยู่กับลาวโดยที่ข่อยบ่ได้เลือก บ่ได้ฮัก แต่ว่าข่อยบ่เฮ็ดผิดกฎ ข่อยสิเป็นคนที่สิบ่เฮ็ดผิดกฎ ข่อยสิเป็นคนที่ค่อนข้างเคารพกฎในครอบครัวมาก แต่ว่าความคิดของแก เมื่อแกแก่เฒ่า เมื่อแก สิ่งที่แกเคยเฮ็ดผ่านๆ มาก่อนหน้านี้ ที่แกเคยทำกับยายแนนมาหลายๆ ครั้ง ที่ยายแนนเจ็บปวดเจ็บช้ำ มันเฮ็ดให้แกต้องกลับมาระแวงตอนนี้ มื้อหนึ่งคุยกันเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้มาเว้าเรื่องมื้อหนึ่งคุยกัน คุยไป ที่จริงยายแนนบ่เคยยกเรื่องเก่ามาคุยเลย บ่เคยยกเรื่องเก่าที่แกเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังก็ซ่างมาคุยเลยว่า แต่ก่อนคุณเคยไปกับผู้หญิงคนนั้นเฮ็ดจั่งซี้ ไม่เคยเลย ยายแนนบ่เคยเว้าแม้กระทั่งจั่งใดก็ซ่าง พอมื้อนั้น แกบ่ให้ยายแนน ถ้าเว้าซื่อๆ ก็ทำนองที่ว่า บ่อยากให้ข่อยเฮ็ดหยังเลย ข่อยบ่อยากให้ข่อยไปพบปะผู้คน บ่อยากให้ข่อยมีสังคม บ่อยากให้ข่อยมีหน้ามีตา บ่อยากให้ข่อยไปเฮ็ด บ่อยากให้ข่อยเฮ็ดยูทูบ บ่อยากให้ข่อยเฮ็ดหยัง บ่อยากให้ข่อยเล่นเฟซ แต่มันเป็นการกักกันกันเกินไป เพราะก่อนหน้านี้คุณบ่เคยที่จะมาหยุดฉัน คุณบ่เคยที่มาบังคับ คุณบ่เคยที่จะมากักกันฉัน แต่ครั้งนี้เธอมากักกัน เธอเหมือนถึงล่ามกฎฉันมากเกินไป เฮาก็ต้องมีการคุยแม่นบ่พี่น้อง เพราะข่อยเฮ็ดกฎ ข่อยเฮ็ด ข่อยก็บ่ได้เกินกฎ ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังนอกเหนือ เพราะว่าเฮาฮู้อยู่แล้วว่าเฮ็ดอิหยังแม่นบ่จ๊ะเนาะ บัดนี้พอเฮาคุยกันเสร็จปุ๊บ ยายแนนก็เลยยกประเด็นเรื่องเก่ามาคุย แล้วยายแนนยกประเด็นเรื่องแรกเลย ครั้งแรกที่แกทำกับยายแนนเลย มาเว้ากับแก แกบอกว่า ยายแนนถามแกว่าความรู้สึกเธอเป็นยังไงตอนนี้ เธอเหมือนฉันตอนนั้น เธอจำได้ไหมครั้งแรกที่เธอทำกับฉันน่ะ ฉันตอนนั้นฉันไม่รู้จะอยู่ยังไง เพราะฉันไม่มีใคร แกก็เลยบอกว่า ข่อยก็เลยอธิบายให้ลาวฟังว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไง วันที่ลาวเกิด ลาวก็เลยมาถามยายแนนว่า ข้อยเลยถามเรื่องทุกเรื่องทุกครั้งที่เธอทำ กี่ปีหรือว่ากี่ครั้งที่เธอทำ กี่ครั้ง กี่พื้นที่ ต่างพื้นที่ ต่างคนต่างที่ ข้อยจำได้เบิด มันอยู่ในหัวสมองข้อยนี่แหละ มันบ่เคยลบเลือนดอก แต่ว่าแค่ข้อยบ่หยิบยกออกมาพูดเฉยๆเนาะ ยายแนนก็เลยบอกลาวจั่งซี้ บัดนี้ลาวก็เลยทำนองที่กลัว กลัวขึ้นมา ขึ้นว่า หุ้ย กูนึกว่ามันลืม กูนึกว่ามันลืม ที่ไหนได้มันจำได้เบิดทุกช็อตทุกบท มันจำได้ละเอียดกว่ากูอีก แกก็เลยกลัว แกก็เลยพะวง แกก็เลยย้านเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายายแนนก็บอกว่า ฉันจะไม่ทำอะไร ถ้าเกิดฉันยังแต่งงานก็เลยอยู่กับเธอ แต่วันใดถ้าเกิดฉันเลิกกับเธอหรือหย่า ฉันถึงจะทำ ฉันมีศักดิ์ศรีพอ ยายแนนก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่ามรสุมชีวิตจ้ะ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาสิไปซีเรียสกับมันก็มากก็บ่ได้ เพราะว่าผัวเฮาเฒ่าแล้ว เฮาเฒ่าแล้ว มันก็ต้องทำนองที่ว่า อยู่ไปอยู่มา โอ้ย บ่มีผู้ใดก็ย้านเมียถิ่ม ก็ย้านเมีย ของจั่งผัวข้อยเฒ่า ข้อยเฒ่าแล้ว ข้อยก็ย้านผัวข้อยถิ่ม ก็คือกันล่ะจ้ะเนาะ เฮาก็ย้านกันถิ่ม <laughs> แม่นบ่จ้ะพี่น้อง ข้อยก็ย้านลาวถิ่มข้อย ลาวก็ย้านข้อยถิ่ม แต่ว่าเฮาบ่กล้าเว้าคำหวาน เฮาบ่กล้าบอกความในใจ เฮาบ่กล้าคุยเรื่องจริงที่เฮาคิด เฮาบ่กล้าเว้าสิ่งที่เฮาคิด หรือสิ่งที่เฮาย้าน แกเป็นคนที่เก็บ แกเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก มันบ่ดีเนาะจ้ะเนาะ มันไม่ดี ที่จริงผัวเมียหรือว่าอะไรก็ช่าง หรือว่าคุณคบกัน ถ้าเกิดคุณเชื่อใจกันที่จะคบกันหรืออะไรก็ช่าง การคุยเปิดใจกันในสิ่งที่ฉันระแวง สิ่งที่ฉันกลัว สิ่งที่ฉันไม่ชอบ บอกกันก่อนหน้านี้ แล้วเวลาที่คุณอยู่กันมาเนิ่นนาน ก็ให้เคารพคำที่เว้ากันก่อนหน้านี้ อย่าสิมากลับคำ อย่ากลับคำนะ <laughs> เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งเฟล ข้อยกำลังเฟล ข้อยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยบ่แม่นคนขี้คร้านพี่น้อง ข้อยเป็นคนราศีสิงห์ ข้อยเป็นคนปีสิงห์ สู้มาทั้งชีวิต ข้อยเป็นคนที่สู้ทุกงาน หนักเบาเอาสู้ ข้อยสู้เบิด ข้อยสู้มาทั้งชีวิต ข้อยเป็นคนที่ ถ้าจะเว้าให้ได้คือ เก่งมาทั้งชีวิต แต่ข้อยมาดับฤทธิ์ที่ลาวนี่แหละ การดับฤทธิ์บ่แม่นว่าข้อยร้านข้อยพล่าน ไม่ใช่ ข้อยเป็นคนที่สู้ชีวิต ทำงานด้วยตัวเอง ไม่จะเป็นงานไหนก็ช่าง งานจะเป็นงานอะไรก็ช่าง ข้อยเฮ็ดเบิด แต่ว่าเมื่อมาอยู่กับลาวเสร็จปุ๊บ ข้อยกลับมาฟังคำลาว ลาวห้ามจั่งใดข้อยก็ฟัง เพราะว่าข้อยคิดว่าถ้าเฮาสิมีใครสักคน ถ้าเฮาสิอยู่กับผู้ใดสักคน เฮาต้องฟังเขา เฮาต้องเชื่อใจเขา เฮาต้องเชื่อ เฮาต้องฟังซึ่งกันและกันเนาะ แต่ก่อนเฮาเคยทุกๆคำพูด เฮาสิเว้าเนี่ย เขาจะฟังเบิด เขาจะรับฟังเบิด ที่จะอยู่ด้วยกัน เจ้าสิอยู่นำกันใหม่ๆ ฟังกันเบิดแม่นบ่ โอ้ย จั่งซั้นก็ได้ จั่งซี้ก็ได้ โอ้ย ฟังเบิด อยู่ไปอยู่มา มันบ่แม่นเด้พี่น้อง บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะกลับ มันอาจจะตีกลับ มันอาจจะมีปัญหา มันอาจจะมีความผิดเพี้ยน อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้เผื่อไว้ กินขนมอ่างเจ้าเด้อบัดนี้ อาจจะมีความเคลื่อน ข่อยว่า <laughs> กินแล้วก็กินน้ำ ไลฟ์สไตล์จริงๆมันต้องเป็นแบบซี่ บ่ได้มาใส่แก้วสวยหรูสวยงามดอกเด้อ ข่อยซกมกซกลกซนล้นกะดอก แก้ว 12 ใบข่อยล้างจนเหลือใบเดียวก็มี นี่คือนิสัยข่อย <laughs> แก้ว 6 ใบเบิดไปแล้ว <laughs> นี่มาถือสาหาถาม นี่คือตัวตนของข่อยเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็เลยอยากจะบอกว่า เวลาอันหยังก็ เรื่องการมีคู่ เรื่องการมีคู่ครอง หรือเรื่องการสิหยังก็ซ่าง คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า ไอ้คนในอันที่โสดๆ เพิ่นก็เพ้อฝัน โอ้ย บักพร้าว บักม่วง บักแตงโม บักอันนนขนุน ก็ว่ากันไป อยากมีผู้บ่าว เพิ่นก็ว่าได้แม่นบ่พี่น้อง โอ้ย อยากมี โสดก็แชท พ้อสแกมเมอร์เพิ่นก็เลิฟอยู่หั่นล่ะ บัดนี้พ้อผู้ใดว่าหวานก็เลิฟ ธรรมดาค่ะ ใจว่าง บ่ว่าแต่ผู้ใดแชทพ้อ เจ้าก็ต้องเคลิ้มต้องหลงแม่นบ่เนาะจ้ะเนาะ ในช่วงที่ว่างแม่นบ่เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เวลาที่เพิ่นได้ผัวแล้ว ผัวบ่ดีแล้ว โอ้ กูอยากเลิก มันได้บ่หาจก หากินตับ หากินปอด มันก็ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ ข้อยบ่ได้มายุให้หมู่เจ้าเลิกกับผัวเด้ ข้อยเว้าให้หมู่เจ้าฟังซื่อๆ เฮ็ดแหนม เฮ็ดแหนม เฮ็ด แต่เว้าก็ลืมหั่นเนาะพี่น้อง โอ้ หมู่เจ้าก็ได้ อันคลิปนี้บ่มีสาระมีหยังดอก แค่อยากสิมาเว้าให้ฟังว่า โอ้ย เป็นหยังยายแนนคือเงียบแท้น้อ มิดซีรีปานบักหอยตกน้ำแท้น้อ ก็สิมาแค่มาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ มรสุมชีวิตมีกันทุกคน แต่ว่าในช่วงใดช่วงหนึ่งเฮาก็ต้อง ในช่วงใดช่วงหนึ่งเฮาก็ต้องทนให้มันได้ ในช่วงใดช่วงหนึ่งเฮาก็ต้องผ่านให้มันไปให้ได้เนาะจ้ะเนาะ ยายแนนเชื่อว่าทุกๆคนต้องเจอ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะใส่ความอารมณ์ ใส่ความโมโห เวลาที่เจอมรสุมชีวิตเข้ามาเสร็จปุ๊บ มีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครอง มีการทะเลาะเบาะแว้งกับอิหยังก็ซ่าง มรสุมชีวิตไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นคู่ครอง มันอาจจะเป็นครอบครัว มันอาจจะเป็นลูก เป็นเต้า เป็นญาติ เป็นเพื่อนสนิท มันเป็นมรสุมชีวิตหมดแล้วจ้ะเนาะ แต่ว่าเฮาสิแก้ปัญหาแบบใด แก้ปัญหาด้วยความใจเย็นค่ะ เป็นความที่เวลาที่เขาโมโหมา เฮาก็อย่าสิไปใส่อารมณ์ตอบ เวลาที่เขาวีนมา เว้ามา เฮาก็อย่าเพิ่งไปใส่อารมณ์ หรือว่าคุยกับเขานั่นนะตอนนั้น เฮาก็ถอยเวลาอีกมาสักนิดนึง เฮาจั่งไปอธิบายก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าการอธิบายกันในความเป็นจริง หรือว่าการอธิบายกันในสิ่งที่ถูกต้อง เขาพร้อมสิรับฟังเสมอเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าเกิดเฮาใส่อารมณ์โมโหคุยกันในช่วงนั้นเสร็จปุ๊บ ต่างฝ่ายต่างโมโห ต่างฝ่ายต่างกำลังวีนแตก มันก็บ่คุยกัน บ่แม่นว่าเป็นแต่แค่หมู่ บ่ว่าเป็นแต่แค่แม่ บ่ว่าเป็นแต่แค่ลูก ว่าเป็นแต่แค่เต้า ว่าสิเป็นแค่เพื่อน แฟนก็เป็น คู่ครองก็เป็นเนาะจ้ะเนาะ บ่จำเป็นต้องเป็นคู่ครองเป็นผัวหรือว่าอิหยังก็เป็นผู้บ่าวผู้สาวก็เหมือนกันเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่น ยายแนนก็สิมาบอกให้มันเป็นแนวทางที่คิดว่าในช่วงที่โมโห หรือว่าในช่วงที่อิหยังก็ตาม ทุกคนต้องมีมรสุมชีวิตเสมอ แต่ว่าช่วงนั้นคุณสิผ่านมรสุมชีวิตคุณไปได้บ่เท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็คิดว่าขอผ่านไปให้ได้แล้วกัน มีกันทุกคนค่ะ ยายแนนก็มีดุ ยายแนนมีดุก่อนหมู่ ยายแนนเฮ็ดคลิปเนี่ย ยายแนนสิบอกให้ ยายแนนเฮ็ดคลิปนี่บ่แม่นว่ายายแนน โอ้ย ชีวิตเจ้าพังสิตาย บ่เคยมีความสุข มีแต่ปัญหา เจ้าคือสิมาสอนหมู่สอนพวก ไม่ใช่ค่ะ ที่ยายแนนเอาหยิบยกเรื่องยายแนนแล้วมาบอกหมู่บอกพวก มาให้แนวที่แนวทาง เพราะว่าข้อยบ่อยากให้หมู่เจ้าเดินตามทางของยายแนน เลือกเส้นทางให้ถูก ทำให้ถูก ดีกว่าที่มาเดินเส้นทางอย่างแนน เดินกลับไปเดินเส้นทางเก่าสองรอบสามรอบ มันเสียเวลาจ้ะ มันเสียเวลา ข้อยก็เลยมาเฮ็ดเป็นคลิปให้ FC ทุกท่าน ให้ทุกท่านได้มาฟังว่า อย่าเที่ยวไปเดินเส้นทางเก่าๆ สองรอบสามรอบ มันเสียเวลา อย่าเที่ยวไปทำอะไรสิ่งเดิมๆ เที่ยวไปแก้ไขสองรอบสามรอบ มันเสียเวลา เฮาสู้แบบทุกวันนี้น่ะ อีหยังมันก็บ่แน่มานอน เจ้าเห็นบ่ โรคภัยไข้เจ็บแตกสวดๆ อยู่ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง เจ้าเฮ็ดชีวิตให้เจ้าแบบ บ่ต้องไปเสียเวลาสิ่งเก่าๆ บ่แม่นว่าเจ้าทะเลาะกันซ้ำ เลิกมันเลยก็บ่แม่น เลิกมันเลยก็บ่แม่น ที่ยายแนนมาบอกมื้อนี้ก็หมายความว่า ถ้าเกิดช่วงที่เฮาทะเลาะกัน ช่วงที่เฮามีปัญหาเบาะแว้งกัน อย่าไปคุยกันในเวลาช่วงโมโห อย่าคุยกันในช่วงทุกคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว เฮาต้องเย็นก่อน แล้วกลับมาคุยกันในช่วงที่เย็นกันแล้ว คุยกันค่อยๆ คุยกันเบาๆ คุยกันด้วยเหตุผล คุยกันที่คำอธิบายด้วยเหตุผลที่และคำชี้แจง ยายแนนอยากให้ทุกท่านโดยบ่ต้องมามีปัญหาซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อ เป็นแม่ หรือจะเป็นแฟน คลิปนี้บ่ได้มาระบุเป็นหนุ่มบ้านนี้ บ่ได้มาระบุเป็นไผทั้งสิ้น แต่เป็นคำพูด เป็นเรื่องที่ทำนองที่ว่า ถ้าเกิดเฮายั้งชั่งใจตัวเฮาเองสักนิดสักหน่อยแล้ว เฮาเย็นลงสักนิดสักหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะดีเองเนาะจ้ะเนาะ หั่นไก่ก่อนพี่น้อง โอเคเนาะ เว้าสายยาห่างนิดๆ หน่อยๆ คร่าวๆ ก็ 20 บ่คร่าวก็ 30 ได้พี่น้อง ไวๆ ข้อยก็อยากมาหาพี่น้องอยู่จ้ะ แต่ว่าหากอันโทรศัพท์ข้อยมันพัง ถ้าเกิดข้อยบ่ได้ตอบข้อความ บ่ได้ตอบคอมเมนต์ ก็อย่าสิว่าข้อยเด้อ โทรศัพท์ข้อยมันอยากได้ใหม่ <laughs> อยากได้ใหม่พุ้นเด้พี่น้อง <laughs> แล้วเบิ่ง ก็จะได้ใช้ 3310 แล้วพี่น้อง ไวๆ นี่แหละ ข้อยใช้แล้วข้อยสิมาอวดเจ้าเด้ 3310 เจ้าสิมาอิจฉาข้อยเด้ 3310 เจ้าฮู้จักบ่ ไอ้รุ่นฟ้าผ่า ไอ้รุ่นฝนตกก็โทรได้นั่นนะ เวลาที่สายเข้าสั่นฮอดโต๊ะพุ้นน่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ยายแนนก็เว้านิดๆหน่อยๆ ก็ลามไปฮอด 21 นาทีแล้ว ยายแนนก็แวะมาทักทายท่าน อาจจะคำพูดของยายแนนอาจจะให้ข้อมูลมั่ง บ่ให้ข้อมูลมั่ง สิ่งใดที่มันดีๆ สิ่งใดที่ดีและถูกใจท่านก็หยิบยกไปใช้ สิ่งใดที่บ่ดีท่านก็ปล่อยวางไปเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนบ่แม่นสารคดีโลก พอสิได้ให้ความรู้กับทุกคนเป็นในแนวทางที่ถูก เพราะว่าทุกๆคนมีชีวิต ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ต่างกันเนาะจ้ะเนาะ มันอาจจะมีดีทั้งบ่ดีเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ยายแนนบ่ว่า ถ้าเกิดชอบก็ขอกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ โอเค คลิปนี้ยายแนนก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกท่าน ก็ İyi bayramlar เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันสเปเชียลตุรกี Kurban Bayram เนาะจ้ะเนาะ โอเค เทคแคร์ทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ไวๆ เนี่ยนะ ยายแนนก็สิมาเฮ็ดคลิปมาหาท่านอีกเนาะจ้ะเนาะ เทคแคร์เลยจ้ะ รักๆ ค่ะ